ครับก็กดปุ่ม Set นะครับ แล้วก็ปุ่ม SWM นะครับ พร้อมกันนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับ Aod YBH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำครับวิธีการ Reset วิทยุสื่อสารนะครับ ยี่ห้อ icom รุ่น 2003 Hotel Tango นะครับ เรามาดูวิธีการ Reset เลยนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ icom 2003 Hotel Tango ตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการ Reset นั้นนะครับผมก็อยากจะให้ดูนะครับ ช่องที่เรา Memory ไว้นะครับ ครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเรา Reset แล้วนะครับ ช่องที่เรา Memory ครับก็จะไม่มีนะครับ หรือค่าต่างๆที่เรา ตั้งค่าไว้นะครับ ก็จะหายไปนะครับ ก็เหมือนว่าเรา ได้ซื้อเครื่องใหม่จากโรงงานนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ การ Reset นะครับก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มเซตตัวนี้นะครับผม และปุ่ม SWM นะครับ แล้วก็ power นะครับ เรามาดูวิธีทำเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ทำการปิดเครื่องกันนะครับ ครับก็กดปุ่มเซตนะครับ แล้วก็ปุ่ม SWM นะครับ พร้อมกันนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ครับเห็นไหมครับ หน้าจอก็จะขึ้นเคลียร์นะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการ Reset แล้วนะครับเรามาดูช่องที่ Memory ไว้นะครับผมนะครับ กด ครับ จะไม่มีแล้วนะครับ ช่องที่ Memory นะครับ step ที่ตั้งไว้ 12.5 ก็หายไปครับ ครับนี่ก็คือวิธีการ Reset นะครับวิทยุสื่อสาร icom 2003 Hotel Tango นะครับผม
เพียงแค่นี้นะครับเราก็ สามารถ Reset วิทยุสื่อสารนะครับ ที่เราตั้งค่าต่างๆไว้ในเครื่องนะครับ ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการจบคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะขอกำลังใจนะครับ โดยการกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ